ละรอบังเมื่อกี้บังแคสมั้ง
เออ
เรื่องอะไรอะแดง ฮัลโหล
อยู่อยู่เวลาสเก็ต
ไม่ได้ยินเสียงวะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
เดี๋ยวนี้พูดเฮียก็ไม่ต้องฟังแล้ว
แดงลูก
หมื่นหรือเปล่า
บอกกันนะ เอาออกจากสล็อตนะฮะ ใครควักผมเอาหาย
ตามนั้นอ่ะ
ก็ตามนั้นนะ
ก็ตามนั้น
ใจเย็นคู่เมื่อกี้ฝนมันตก
ไม่เรียกอะไร
หลานใจนี่
ใครก็ได้เพื่อนมันก็ได้เรียกอะไร
เลขสามแปดครับพี่โทนี่
เออ อยู่ลานสเก็ตอยู่ลานสเก็ต
เอาคืนให้มันด้วย แล้วบอกเงินซื้อพวกกูไม่ได้ ไม่ต้องมาใช้ใช้แทน เผื่อมีเรื่อง แล้วมันไปไหนอาจารย์อะ ไฟดับ
ฮัลโหลพี่
ไฟดับ แป๊บนึง บอสสวัสดีครับ
ทำอะไรกันอ่ะ
บอสนี่หน่อย
ฮะ
มานี่หน่อยครับบอส เรื่องจะเอาสล็อตเข้ามาบอสนี่หน่อยครับ
ไอสัตว์เรียกกูเป็นหมาเลย
ไม่ใช่ ต้องมาคุยตรงนี้
อ่าว่าไงเกิดอะไรขึ้น
ก็เรื่องเรื่องที่บอสวางไว้ใช่ไหมจำได้ไหม
ปรับมาด้วยนะนะปรับมา
ปรับมาด้วยวิปเปอร์นะ
เออวิปเปอร์อยู่
เออเรื่องผมมาแล้ว
แป๊บนึงใครมา
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
น้องหอมปะ
ครับ
ใช่ไหมใช่
อะไรขึ้น
แล้วไงก็ผมเข้ามาแล้วผมเห็นเรื่องไอ้ที่คู่ผมไปแทงตำรวจใช่ไหมแล้วบอสแกล้งมันอะ
เออ
อันนี้ผมก็เลยแกล้งมันขยี้เข้าไปต่อ
แกล้งมันขยี้เข้าไปต่อ
ผมผมขายไอแปดไปแล้วยี่สิบล้านเพื่อมาจ่ายบอส
คุยเอ้ยเรื่องให้กูอีกเหี้ย
ไม่ ไม่มีไม่มีเรื่อง
ไอ้นี่กูยังโดนด่าไม่พอไอ้สัตว์
ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องผมเอาไปเล่นเองก็แค่ตอนนี้บอสเราเราเดี๋ยวเราค่อยรอเฉลแล้วผมว่าอีกไม่นานก็เฉลยแล้วครับเพราะ
นี่อีกไม่นานก็เฉลยดี
ไม่เพราะผมได้ข่าวว่าน้องน้องมันเครียดหนักเลยผมไม่อยากให้น้อง
เฮียเฮียเดเฮียกูทำเด็กร้องไห้ไปคนนึงอ่ะ
อ๋ออันนี้ผมก็ได้ข่าวว่าน้องมันก็ร้องเหมือนกัน
ใครใครร้องใครร้อง
ฮะไอตัวต้นเรื่องไง
ไอแดงใช่ไหม
ไอเด็กกากินังอ่ะ
ก็แดงไง
โหเฮีย พวกมึงนี่มันระยำจริง
บอสเด็กไม่ต้องโต
ๆไม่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 มึงมันเฮียกันไปแล้วไหนขอดูหน่อย
โอเค
โอเค กูไม่ได้สนับ
เอาเลยครับ
ไอ้บังทำอะไรเนี่ยไอ้บัง
อย่างที่พี่พูดพี่ไม่ได้โทษมึงหรอกเรื่องเนี้ยไอ้ด่ามึงไปหรือทำอะไรมึงไปอะมันก็ไม่ได้อะไร
ครับพี่
แต่ถ้าการติดเล่นของมึงมันทำให้พวกกูลำบากอะ มันก็ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว มึงคิดง่ายน้องชาย มึงคิดว่ามึงทำอะไรเสร็จมึงเอาเงินมาให้พวกกูก็จบ มึงคิดว่าเงินมันสำคัญกับพวกกูขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับ
ไอ้ดังมีกี่คนบ้างอ่ะ
ประมาณสิบสี่สิบสี่คนครับ
ยืนยืนให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ยืนเรียงกันตรงนี้หน่อยได้ไหม
ใครอ่ะ เสื้อขาวหัวเขียวนี่ใครเนี่ย
ใครใครไม่ใช่ออกหน่อยนะครับใครไม่ใช่ออกเลย
มาแค่พี่อยากจะถามก่อน พี่ไม่ได้โทษมึงตั้งแต่แรกพี่บอกแล้วว่ามึงทำผิดมึงก็รู้แล้ว แต่มึงคิดว่ามึงทำผิดแล้วมึงก็บอกว่าเอาเงินเงินไปเลย แล้วเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ มึงคิดว่าเงินกับเพื่อนพวกกู มึงคิดว่าไหนมันสำคัญกว่ากันวะ
เป็นครับพี่
มึงคิดว่า ไอแปด มอไซค์บังนีออน มันสำคัญกว่าสล็อตอีกคนหนึ่งเหรอ
ไม่ครับ
อยู่บนลานสเก็ต
อะไรเกต
งั้น แก๊งพี่เดือดร้อน ทุกคนตั้งแต่ยืนดู ทำอะไรไม่ได้ มึงก็ต้องยืนดูเพื่อมึงเดือดร้อน
ถ้าใครควักกูเอาหายด้วย
มึงหนีเหรอ มึงจะหนีใช่ไหม มึงกลับมานี่ ไอ้บ๊อบมึงมานี่
มันหน่วง
มึงมานี่ มึงมานี่
มึงไปอยู่กับแม่มึง
จอน
วิ่งทำไมเนี่ย
มึงหลบ
จอนไอ้บ๊อบไปบ๊อบ
ใครเนี่ย
แทงเลยอยู่เฉย
กูบอก ให้มึงหลบ
ติดตลกมากไปปะเนี่ยมึงติดตลกมากไปปะเนี่ย
มึงก็จำไว้แดงเรื่องเนี้ยที่แกมึงซวยอ่ะเพราะมึง
อ่านให้
ไม่ดักแชทไปส่งโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลทุกคนเลย
หลังโรงพยาบาลนะ
อืมให้ไปส่งให้หมด เออรู้แล้วรู้แล้วว่าสงสารรู้แล้ว เชี่ย
ไปด้วยดิหวานครับ
เอาไว้หลังหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล ส่งหมอหลังโรงพยาบาล
อยู่ไหนครับพี่
ทิ้งลงไปหลังโรงพยาบาลเลยทิ้งหลังโรงพยาบาล ขับไปทิ้งหลังโรงพยาบาลได้เลย
บอกว่าแถวหลังโรงพยาบาลพี่
เออไปทิ้งได้เลยไปทิ้งศพไว้ไม่ต้องทิ้งน้ำน้ำหรอกโอเค
โอเคครับ
เหรอ
บาง
เออ
เดี๋ยวเล่นอีกครับผมว่าเล่นภาษาอีกสักเรื่องสองรอบเดี๋ยวเฉลยน้องดีกว่า
ไปนะ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยว เออ อย่าประสาทน้องมาอีกสักรอบเอาสองรอบแล้วเฉลยน้องมาดีกว่า น้องมาร้องไห้น้องมาร้องไห้น้องมาร้องไห้ตายแล้วอ่ะ
ตอนนี้บอกบังบอกบังอยากอยากตึงก็ใส่ชุดแก๊งให้หมดเลย
ไม่ตึงตึงไปก่อนตึงไปก่อนเราเราไปเปลี่ยนสายชุดแก๊งก่อนดีกว่า
เออ
โอเคปะ
แป๊บนึง
แต่ไม่เกี่ยวหรอก
ไปเปลี่ยนชุด
เออเร็ว
โอ้โหใจเย็น
เร็ว
บังขึ้นไปบนรถดิมึงอะ
โคตรชีวิตโคตรมัน
โอ้ยขอโทษชนแรงไปหน่อย
บังหยุดดิ
อ้าวไฟไหม้
ตูม วู้ฮู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออดีเว้ย จอดให้มันมาลาม เออ เออมึงไม่คิดจะเลื่อนหน่อยเหรอเดี๋ยวมันลามมาตรงนี้
สภาอยู่ไหมเออ
เออ
พี่ปิงตูครับ
ครับ
รบกวนแจ้งแก๊งเอ่อ
กากินังให้เปลี่ยนชุดด้วยครับ
กากีนังด้วยครับเปลี่ยนชุดด้วยครับ
ได้ครับ
อะไรวะน้อง เอาลงไม่ได้เหรอ
ทำกล่องอยู่
เออบอสครับเออ ผมจะจ่ายเอาสล็อตชมพูคืนนะครับ
อ๋อฮะ
กดที่ธนาคารได้ไหมครับ
เธอ
ครับ
ไปเธอ ไปเอาอันนี้ไปเอาเงิน
เท่าไหร่เธอ
สิบสามล้าน
สิบสามล้านนะครับ
ใช่ครับเรียกอะไรครับ
เอ่อสองเจ็ดสองค่ะ สิบสามบาทไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเนี่ยบอกบอส
นี่นี่ตกศูนย์นะ
บอกบอส บอกบอกบอสที่ครับว่าผมจ่ายไปแล้ว โอเคนี่นี่พี่ปิงซูรู้เรื่องหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะแป๊บนึงนะ
รู้รู้เรื่องหรือเปล่าครับ
รู้ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรเลยบอกมาสิ
อ๋อ งั้นพี่ทำเป็นว่าผมจ่ายแล้วสิบสามล้านแล้วกัน
อันนี้คือชัวร์ใช่ไหมฉันไปเช็คกันนะก่อนแป๊บนึง
ใช่เช็คได้ข้อความไป ข้อความไปบอกเลยฮะ ต้อนรับน้องที่กระดาษเขียวนะครับ กระดาษเขียวต้องเติบโต
โอเคครับแล้วก็อะไรที่กระดาษเขียวนะคะ
ต้อนรับน้องที่กระดาษเขียวนี่คือการเลี้ยงน้อง
อ๋อสรุปเขามาอยู่กระดาษเดียวกันเหรอ
ใช่ครับ เอาไปนว่าผมจ่ายแล้วโอเคไหม
โอเค
โอเค
แจ้งแจ้งหรือยังครับบอกกากีนางเปลี่ยนชุดด้วยนะครับเยี่ยม
ไอ้
อะไรวะ มังกรเหรอ เห็นกูเป็นเห็นกูเป็นไอดอลมั้ง
ใช่เหรอ
อืม ก็มันชอบ
โอ้โหไปไหนละชม
ไม่มันในนี่มันมันเอาแบบผ้าของมัน
มันเป็นชุดปะ
มันในนี่ที่มันถอดผ้า
เอ้ยมึงกลับมาเป็นจอนคนเก่าแล้วเหรอ
เธอ
ใช่ไหมมัน
อีแก่มันกลัว
เอาไว้มันแขน
ทำไมกลัวกลัวนะบอกว่าจะนั่งบนรถก็นั่งด้วย
เอาเฮียก็กูหลบเดี๋ยวมันเสียบกันทำไงอะ
ไปหนูไปนั่งไป
ไม่แล้วแล้วเจ๊จะนั่งกับใครอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเธอ
หนังเหนียวจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ฟันไปแม่งก็ไม่เข้าไอ้เฮียเนี่ย
นิสัย
โทนี่ไปเปลี่ยนชุด
ทุกวันนี้ไม่มีใครทุกวันนี้คนแทบจะกราบไหว้แม่งแล้ว
นี่อยู่นี่ไง
บูชาเหรอ
ไปเปลี่ยนชุด
เธอ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเธอก็ไอ้นี่เลยเอา ไอ้ใครเป็นคนยึดไอ้ออโรร่าอยู่ปะ
อ๋อเจอยู่ ฮัลโหลเจอยู่ไหม
เอาบัตรแก๊งกับวัดคอยมาคืนให้มัน
โอเคได้ค่ะ ถ้าของเขาหายใช่ไหม เอ้ย เจ๊ชมใช่ป่ะเธอ
ใช่ ไม่แตกเธอ
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
เธออยากแตกปะล่ะ
ไม่ สักทีเหอะศิลาคนไหนครับชมชมพู
เออรอนึงครับกำลังไปเปลี่ยนชุดครับ
โอเคได้ครับ เธอยึดไปเท่าไหร่
เรียกแก๊งมารวมที่นี่ดิแดง เฮ้ยสีเขียวเลยว่ะ
ไอ้เฮียนี่ควายไอ้เฮียนี่ติดหญิงเฮ้ยไอ้เฮียนี่ติดหญิง
นะครับ
ไอ้เฮียคุณเนี่ยกูเห็นแม่งอยู่อู่ ดูดิรองเท้ามันยังไม่เปลี่ยนเลยมึงดูมันรีบขนาดไหน
ผมมาฟอร์แก๊งผมมาฟอร์แก๊งนะ
แก๊งผมเข้าเลยประเทศอ่ะ
กูมีลูก
อ่ะพอเขาบอกมีลูกปุ๊บมึงเดินหนีได้ไหมคุณ
ไม่ใช่ลูกกู แน่ใจว่าไม่ใช่ลูกมึง
ใช่
ได้คุณ อย่าหาอย่าหาว่ากูไม่เตือน
ถ้ามันท้ากันเองนะโพสรูปไปดีครับ
ก็มาดิก็มาดิอู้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 เราเล่นเราเล่นยาย
เป็นกอริลลา
อย่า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 ขอโทษ
ที่รักฉันฉันขับให้เธอเอง
ไม่แล้วคือฉันถาม
เฮ้ยน้ำมัน
ว่าเธออะ
น้ำมันนั่นหน่อยเลยไอ้
ฉันฉันไม่รู้เธอไอ้ออโรร่าเป็นคนยึด
ไอ้แวนน้ำมันรั่วไอ้แวนเห็นไหมเนี่ยไอ้แวน
แล้วทำไงอ่ะเออเห็นแล้วทำไงอ่ะ
ไปดิ
เดี๋ยวฉันโทรหากัน
แลน
ครับ
ยินดีต้อนรับกลับมานะโอ้โห
พี่นั่นแหละหายไปไหนมา
ครับ
ไอชมมาบัตรแก๊งกับบิงซู อยู่ข้างรถสีชมพูอ่ะ
วัดคอยน่าจะหนึ่งมั้งเธอน่าจะหนึ่ง
มัน หน่วงอะ เจ๊ชมโดนยึดวอตคอยไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเหรียญครับหนึ่งเหรียญ
โอเคครับ ถ้างั้นหนูขออนุญาตค้นตัวนะ
แตก
อืมยังอยู่บอส
เออ
ยังอยู่ยังอยู่
เชี่ยเปรมมึงทำตัวดีๆ
เฮียอย่างนี้ผมก็ไม่มี iPad นั่งบนรถแล้วดิพี่
ผมทำตามไอโชว์ครับนะก็เห็นไอโชว์มันใช้ผมก็เลยใช้ตามครับกลายเป็นผมโดนด่า
ได้ไหมครับครบไหมเจ๊ชม
เฮียผมต้องนั่งอยู่นี่แทนแน่เลยว่ะ
เรียบร้อยครับ
ไอโชว์มันเปลี่ยนสูตรมาด้วย
ยินดีต้อนรับกลับครับ
เปลี่ยนแล้วเพื่อนเปลี่ยนแล้วแล้วนี่ไง
สูตร
เธอไป ให้มันเคลียร์กันเถอะเดี๋ยวเออเธอเป็นสภานี่เธอต้องอยู่ฟัง ใช่ป่ะ
บอกน้ำหอมมาฟังก็
ระวังรถระเบิดนะ
โอเค
ระเบิด
ลุยไฟ
ระเบิด
เฮ้ยดู
ผู้หญิง
เจ๊
ชม
เจ๊
โดเจ๊โคตรถึกเลยว่ะ
ให้น้ำหอมมันมา
ไอ้น้ำหอมมาเอ่อบริเวณด้านบนตลาดเขียวด้วยครับ
ท้าย
วาย
ไม่ระเบิดมึงลองไปนั่งดูระเบิดด้วย ก่อกองไฟไปนั่งกับกูละเอาไปนั่งด้วยกันปะล่ะมึงกลัวปะล่ะ
เออ
คนไฟบินมึงรู้จักไหม
ใครไว้สัตว์
ยังโง่ไอ้สัตว์
คนไฟบิน
เรียกเรียก
อะไร
ผมผมเชื่อ
อ๋อไอ้เฮียสกอต
เรียกโทนี่
ไอ้โทนี่พี่มึงตลก
เรียกโทนี่
ไอ้เฮียหน้าสิวหน้าขวานเกาฮาไม่ได้นะเว้ยเพื่อน
อ่ะ
คนไฟบิน
เหยียดแม่ทำลายพี่กูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกรอบแม่งจะระเบิด
ไม่อยู่ว่าหลอกกันได้เลยเว้ย
ก็เที่ยวกรอบมันจะระเบิดมึงเห็นไหมล่ะปีเตอร์
มันระเบิดอยู่แล้ว
ใช่ไหม
พี่อะพี่หลอกโดนแน่
ใน อเมริกาสวยนี่
นี่มานี่ยืนนี่
มึงกลัวอะไรวะ
มึงพูดว่าอะไร
ระเบิดมันระเบิดไหมล่ะ
กูตายไหม
ตายมึงเบื่อเพื่อน
มึงบอกว่าอะไรไม่ระเบิด
บังบังครับบังบังอยู่ปะบัง บัง
เออ
เดี๋ยวบัง
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวบังขยี้ทางไอ้บ๊อบเลยโอเคปะแล้วเดี๋ยวเราจัดชุดนี้เสร็จแล้วเราก็อุ้มไปหลังโรงพยาบาล แล้วเราก็ พูดว่า เป็นค่าเรียนรู้แล้วกัน
ไอ้ซันลุงรีบใช่ไหมซัน
ให้เจ้ากูพูดแล้วกัน
เออ แล้วก็ <laughs> เราขอหนักๆกับไอ้บ๊อบหน่อยนะโอเคไหม
ไอ้ซันเหรอไอ้เฮียซันไอ้เฮียซันส้ม
จัดให้
เหมือนซันซื้อว่าซันส้ม
โอ้มานี่หน่อยไอ้ดูไว้มานี่หน่อยครับมานี่หน่อย
เข้าประเทศเหรอ
ใช่แต่กด
เข้าไปรวมหน่อยดูไว้
วิปเปอร์นะวิปเปอร์นะ
น่าจะไม่มีอะไรปัญหาอะไรน้องมองก็ได้
บอสมืดบอสมืดคุยบอสมืด
ยาวมันหายเลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้เรามองสินะคำนี้ อันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้อะ
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้บางคุณเรียกบางนี้
เมื่อกี้ไม่บางรู้แล้ว
พี่ต้องตามผมมาพี่จู้เราไป
วิปเปอร์นะได้ยินปะได้ยินปะวะ
วิปเปอร์วิปเปอร์วิปเปอร์
เออก็เดี๋ยวพอชุดนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้บางอะขยี้บ๊อบ แล้วพอพูดอะไรเสร็จเราแทงแม่งให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวไปหลังโรงพยาบาล แล้วก็เฉลยแล้วก็โอ้โหก็บอกแล้วกันว่า มันเป็นค่าเติบโต
รายการอาจารย์เหรอ
เออเอาเป็นค่าเติบโตแล้วกัน พอมันตื่นมาทุกคนแล้วอ่ะให้มายืนข้างล่างแล้วก็เราก็พูดกับลูกเราแล้วกันว่ามันเป็นค่าเติบโตแล้วก็
คุณคุณนะคุณคุณนะเหมือนภาพผมเคยเห็นเลยนะเฮียเนี่ย
แล้ว แล้วเราก็โอ้โอ้น้องมาหน่อยโอเคปะ
เออโอ้โอ้มันเลย
เออโอ้โอ้มาหน่อยแล้วก็เปิดเปิดท่าเปิดท่ามันทักคืนหมดแล้ว
เอากันเลยมาเลย
คืนหมดแล้ว
ไม่ไม่ฟังก่อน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 
แล้วก็
ขอถามขอถามก่อน
ครับ
คือแทงใครแทง
แทงหมดคราวนี้แทงสมมติเออเดี๋ยวไม่แทงแทงเดี๋ยวแทงเหลือแค่แดงกับบ๊อบ
โอเค
เอาไปสองคนนี้พอให้บางขยี้เสร็จ
เดี๋ยวหัวฟ้ากูแทงเองไอหัวน้ำเงินน่ะ
พอแทงปุ๊บแล้วก็
อีมึงมันมันมันเป็นที่ไหนกับมึงมึงต้องแบบปกป้องมันจังวะ
แล้วเดี๋ยวก็
ลูกกูไอ้เหี้ย
ถ้าสมมติถ้ามันจริงจัง
ไม่ก็เดี๋ยวหายหมดเลยถ้างั้นอ่ะ
ก็ถ้าสมมติถ้าเราไม่ตีเรียสอะไรเดี๋ยวพอน้องมันตื่นขึ้นมาแล้วแบบว่าพอคุยอ่ะแล้วกดท่าเจ็ดสิบหกอ่ะ ให้น้องๆมาหน่อยไอ้ท่ามันที่มันล้อหลอก
บินบินวินมึงเช้าติ้งรอบดีบอกว่าล้อเล่นนักก็
ถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดหก
ไม่ก็ติดเล่นนะก็จะรู้ไงเวลาพวกเราเอาจริงเป็นไง
ถ้าเอ้ยเก็บ
ตลกไงสัตว์
ถ้าเจ็ดหกถ้าสมมติถ้าเราอยู่โรงพยาบาลแล้วตื่นมาแล้วค่อยมาอีก
พี่
ไป
พี่ที่แม่งโหดว่ะสัตว์
เดี๋ยวลม บังน้องมาแล้ว
ขาดใครอ่ะ
เอาเรื่องเอาสองคนก่อนเอาคนนี้มาก่อน ไอ้แดงข้ามฝั่งนี้มาอยู่กับแม่มึง ครบยังอ่ะ
แดงวันนี้ลูก
ยังครับพี่
เราให้ครบก่อน
โทรตามดิ เขาบอกก็กำลังมา
บัง อันนี้เปิดวิปเปอร์นะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเอาบ๊อบโยกมาด้วยแล้วก็แทงต่อแทงทั้งหมด แทงแทงทั้งหมดไม่แทงแดงกับบ๊อบ
เดี๋ยวไอ้หัวน้ำเงินน่ะพี่เอง
อืม มึงคิดว่าการรับผิดชอบของพวกมึงทำอะไรได้บ้างวะ
อะไรนะครับพี่
ถ้าพี่อยากให้พวกมึงรับผิดชอบมึงคิดว่ามึงจะรับผิดชอบอะไรได้
รับผิดชอบ มือครับ
เดือนหน้าพวกกูต้องเล่นเฟสเพื่อเอาบ้านแกง
ครับ
คนก็ต้องหายไปอีกหนึ่งคน
คนกลับมาแล้วแต่รถเราหายไปคันนึง แต่ไม่ติด จ่ายได้อยู่แล้วสิบยี่สิบล้านอะ แต่มึงคิดว่าพวกเราจะพวกมึงจะรับผิดชอบอะไร
ไอ้บ๊อบออกมาดิดิ ไอ้ไก่แดงเหรอ
แดงมานี่ลูก
ได้ครับบังขออยู่กับเพื่อนไม่ได้เหรอครับพี่
พี่ไก่แดงมานี่
เฮ้ย
ไก่แดง
เดิน
มึงขัดขืนเหรอ
จะฟังไม่ฟัง
อย่าไปเปล่า
เดินมาลูกเดินมาเดินมา
มึงอยากอยู่เพื่อนได้นะแต่เพื่อนมึงอาวุธหายชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวผมหาเองก็ได้ครับ
อาวุธหายอ่ะกูทำพวกมึงตอนไหนก็ได้ ถูกปะล่ะ
แล้วกูไม่มีมีดอดมันเลย
โอ้โห
ครับ
เคลียร์ดูโอ้โหบ้าง
มืด
เคลียร์มัน
ก็ไม่ต่างกับกูแหละสัตว์
แทงแม่งเลย
ฮะ
แทง ไม่แทงเขาแทงเอง แล้วมึงด้วย
เพื่อนมีเรื่องหนีเหรอ
ปล่อยบังเลย
ไม่อยากครับ ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ครับ
แต่เพื่อนมึงมีเรื่อง แต่มึงวิ่งหนีเหรอ
เพื่อนมึงถูกแทงมึงวิ่งแนบเลยนะ มึงรักเพื่อนมึงจริงปะวะ
หรือมึงคิดว่าทุกอย่างเป็นเรื่องตลก
ไม่เมื่อกี้มึงยังติดตลกอยู่เลยไม่เหรอมึงขอเลือกมีดไม่เหรอ
ขอเลือกอาวุธไม่ใช่เหรอเลือกเป็นมีดอะ
ขอเลือกมีดเองนี่
ไม่มึงคิดว่าทุกอย่างมันตลกใช่ปะล่ะ หรือว่ากูติดเล่นกับพวกมึงเกินไป หรือว่ากูเอ็นดูพวกมึงเกินไป ฮะบ๊อบ
ไม่ครับพี่
แล้วทำไมเมื่อกี้มึงถึงตลกต่อหน้าพวกกูอีก
ไปเอาบ้านกลางวงปะวะ โทษโทษไปก่อนเดี๋ยวกูมา
พูดอะไรก็พูด
มันตลกได้เว้ยบางจังหวะ บางเวลาพวกมึงก็เป็นน้องกู
ไอ้มึงก็ตลกต่อไปต่อไปนี้แก๊งมึงอย่าขายยาเด็ดขาด
เกิดได้ไง
ไรเกิดได้ลงไปได้
มึงอยากขายยาไหนมึงเอามาสองล้าน
ผิดคน
เจอ
เจนี่ไม่เกี่ยวอะไร
น่าจะหลุดเปล่า
อีเจนี่ไม่เกี่ยว
หลุดหลุด
ผมผมไม่เคยขายนะครับ
แก๊งมึงก็ห้ามขาย
อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะ
อันดำทุกอย่างจกปูน ห้าม
ไม่ไม่เมื่อกี้อ่ะบังมันเลือกมีดงั้นกูเลือกมีดที่ของมึงหายได้ปะ
ได้ครับผมยอมหายก็ได้
ไม่เพื่อนมึงถือมีดอะไรบ้างอ่ะ
เพื่อนไม่น่าถือครับเอาไปเก็บหมดแล้ว
งั้นกูไม้พูของเพื่อนมึงสักคน แม่ของมึง กูอยากตลกกับมึงต่อ
เอาเอาของเพื่อนก็ได้ครับ
ได้งั้นมึงเลือกมาคน
ใครมีไม้พูบ้างวะเนี่ย
เอาขวานผมได้ไหมครับพี่ขวานภาษาผมได้ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่มึง
คนเนี้ยครับเอาหัวแดงก็ได้ครับไม้พูอะ
ได้ ส่งแม่งไปก่อนเลยบัง แทงแม่งซะ แล้วมึงมาไงเนี่ย